วันนี้ป้าหนึ่งขอเสนอเมนูเค้กส้มถาดสูตรนึ่ง เนื้อเค้กแน่นนุ่มอร่อยไม่ใช้ SP ด้วยนะคะ ไปเริ่มต้นลงมือทำกันเลย มาทำเนื้อเค้กก่อนนะคะ เริ่มต้นเนี่ยก่อนที่จะตีเนื้อเค้กให้นำน้ำใส่ซึ้งแล้วต้มเตรียมไว้เลยนะ เพราะว่าเมื่อตีเค้กเสร็จต้องรีบนำมานึ่งบนน้ำเดือดจัดทันที สำหรับการทำเนื้อเค้กวัตถุดิบตัวแรกป้าจะใช้เป็น Rich Sun Whip ตัวนี้นะจ๊ะ การใช้งาน Rich Sun Whip ให้นำ Sun Whip ออกมาจากตู้เย็นช่องแช่แข็ง เก็บไว้ในตู้เย็นช่องธรรมดาข้ามคืน หรือ แปดถึงสิบสอง ชั่วโมง ไม่แนะนำให้ตั้งทิ้งไว้ที่อุณหภูมิห้องนะ เพราะว่าอาจมีผลกระทบต่อผลิตภัณฑ์จ้า ในการใช้งานเนี่ยให้เขย่ากล่องทุกครั้งก่อนใช้ เมื่อเขย่าเรียบร้อยแล้ว เท Rich Sun Whip สิบ กรัมลงไปในโถตี ตามด้วยน้ำ สามสิบ มิลลิลิตร น้ำมันพืช ยี่สิบห้า กรัม คลิปนี้ป้าใช้เป็นน้ำมันคาโนล่า ใช้น้ำมันพืชอื่นได้นะคะ ไข่แดงจากไข่ไก่เบอร์สอง สามฟอง กลิ่นวานิลาครึ่งช้อนชา เกลือเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชา น้ำตาลทราย สิบแปด กรัม คนผสมส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน จากนั้นนำแป้งเค้กมา เจ็ดสิบสอง กรัม ผงฟูเศษสามส่วนสี่ช้อนชา นำแป้งเค้กและผงฟูร่อนลงไปในชามผสม คนให้เข้ากัน เมื่อเข้ากันแล้วหยุดมือทันทีนะคะ ถ้าคนนานเกินไปเนื้อเค้กที่ได้จะแข็งแล้วก็เหนียว พักไว้ก่อนนะจ๊ะ จากนั้นนำไข่ขาวจากไข่ไก่เบอร์สองมาสามฟอง ใส่น้ำมะนาวลงไปเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชา ตีไข่ขาวจนกระทั่งเป็นฟองหยาบๆ ใช้ความเร็วกลางๆนะคะ ใส่น้ำตาลทรายลงไป ห้าสิบ กรัม ป้าเทพรวดเดียวหมดเลยนะ ใครจะค่อยๆเททีละนิดก็ได้ จากนั้นตีด้วยความเร็วกลางค่ะ จนกระทั่งไข่ขาวตั้งยอดกลาง หรือตั้งยอดกลางค่อนมาทางอ่อน ไข่ขาวที่ตีได้จะมีลักษณะเงาเนียนแล้วก็ตั้งยอดประมาณนี้นะจ๊ะ จากนั้นค่ะ แบ่งไข่ขาวที่ตีได้มาหนึ่งในสาม ใส่ลงไปในชามผสมใบแรกที่เราเตรียมไว้นะ คนผสมให้เข้ากัน จากนั้นนำไข่ขาวส่วนที่เหลืออยู่อีกครึ่งหนึ่งใส่ลงไป ตะล่อมเบาๆให้เข้ากัน ย้ำตะล่อมเบาๆนะคะ ตอนตะล่อมเนี่ยใช้การกวาดข้อมือค่ะ ไม่เขย่าตะกร้อมือเด็ดขาด จากนั้นใส่ไข่ขาวที่เหลืออยู่ทั้งหมดลงไป ตะล่อมเบาๆให้เข้ากัน ย้ำอีกรอบ ตะล่อมเบาๆค่ะ ใช้การกวาดข้อมือไม่เขย่าตะกร้อ สุดท้ายใช้พายยางช่วยเก็บรายละเอียดบริเวณขอบด้านข้างและด้านล่างของโถผสม นำถาดขนาด แปดคูณแปด นิ้วมา ตัวถาดเนี่ยป้าไม่ได้ปูกระดาษ ไม่ได้ทาน้ำมัน ไม่ได้ทาอะไรลงไปในถาดเลยนะ เป็นถาดเปล่าๆเลย นำเนื้อเค้กที่ผสมไว้เทลงไป เกลี่ยเนื้อเค้กให้ไหลไปให้ทั่วๆถาด ปิดฟอยล์ที่ด้านบนของถาดเพื่อป้องกันไม่ให้ตัวน้ำหยดลงไปโดนหน้าขนมในระหว่างที่นึ่ง เค้กเมื่อผสมเสร็จเรียบร้อยแล้วให้รีบนำไปนึ่งทันทีนะคะ ไม่ตั้งทิ้งไว้นานนะ ในการนึ่งน้ำในซึ้งต้องเดือดจัดๆแบบนี้ นำเค้กลงนึ่งบนน้ำเดือดจัดด้วยไฟกลางเป็นเวลา สี่สิบห้า นาทีหรือจนกระทั่งเค้กสุก ยกเค้กลงจากซึ้ง แกะฟอยล์ด้านบนออก ระวังน้ำหยดลงไปโดนหน้าขนมนะคะ กระแทกพิมพ์แรงๆ สองถึงสาม ครั้ง จากนั้นตั้งเค้กทิ้งไว้จนกระทั่งเย็นสนิท ทิ้งไว้ในถาดแบบนี้เลยนะคะ เมื่อเค้กเย็นสนิทแล้วใช้มีดกรีดที่ขอบของเค้กทั้งสี่ด้าน ถ้าไม่อยากใช้มีดกรีดใช้ที่ตัดขนมกรีดก็ได้นะคะ ยังไงก็ได้ค่ะ เพื่อให้ขนมหลุดออกจากถาดได้ง่ายในการตักขึ้นมา เราจะใช้ที่ตักขนมนะคะ แซะแล้วก็งัดเค้กขึ้นมาจากถาดแบบนี้ค่ะ ทำให้ทั่วทั้งชิ้นเลยนะคะ เวลาแต่งหน้าเค้กแล้วตักขึ้นมาจากถาดจะได้ไม่มีปัญหาเค้กติดถาดค่ะ ให้ดูด้านล่างถาดค่ะ จะประมาณนี้นะ เนื้อเค้กที่ได้จะเนียนแน่นนุ่ม พักในส่วนของเนื้อเค้กไว้ก่อน ตอนพักเนี่ยอาจจะพันแรปพลาสติกด้านบนแล้วเอาไปแช่ตู้เย็นไว้ก็ได้นะคะ ถัดมามาทำการตีครีมเพื่อปาดเค้กกันนะจ๊ะ ป้าใช้ Rich Sun Whip กล่องสีม่วงตัวนี้เหมือนเดิม ในการใช้งานอย่าลืมนะ นำออกมาจากช่องแช่แข็ง แล้วแช่เตรียมไว้ในตู้เย็นช่องธรรมดาล่วงหน้าหนึ่งคืน หรือ แปดถึงสิบสอง ชั่วโมง Rich Sun Whip กล่องสีม่วงสามารถทนร้อนได้เป็นอย่างดี เนื้อครีมขาว เงา แล้วก็สวย สามารถใช้ตกแต่งเค้ก บีบดอก หรือนำไปทำเมนูได้หลากหลายนะคะ เช่น มูส ชีสเค้ก คัสตาร์ด รสชาติของเขาเนี่ยพอดีไม่ต้องเติมไซรัปเพิ่มเลย เค้กที่ตกแต่งด้วย Rich Sun Whip สามารถวางไว้นอกตู้เย็นที่ สามสิบสองถึงสามสิบหก องศาเซลเซียสได้นาน สองถึงสาม ชั่วโมงเลยนะคะ ในการใช้งานอย่าลืมเขย่ากล่องทุกครั้งก่อนใช้ วิปครีมที่นำมาใช้งานเนี่ยต้องเย็นจัดๆนะคะ แต่ไม่ใช่เย็นจนเป็นน้ำแข็งนะ เทซันวิป หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัมลงโถตีที่แห้งและสะอาด ถ้าช่วงไหนอากาศร้อนจัดๆ เราสามารถรองโถตีด้วยอ่างน้ำแข็งได้นะคะ จะช่วยให้ตีวิปครีมได้ง่ายขึ้น ตีซันวิปด้วยความเร็วกลางเป็นเวลา ห้าถึงแปด นาที หรือจนกระทั่งขึ้นฟูตามต้องการ ซันวิปที่เปิดกล่องใช้งานแล้ว ถ้าใช้ไม่หมดสามารถเก็บแช่ตู้เย็นช่องธรรมดาไว้ได้หนึ่งอาทิตย์ ถ้ายังไม่เปิดกล่องแต่ละลายแล้วสามารถเก็บแช่ตู้เย็นช่องธรรมดาไว้ได้สองอาทิตย์ ส่วนวิปครีมที่ยังไม่เปิดกล่องยังไม่ละลายสามารถเก็บแช่ตู้เย็นช่องแช่แข็งไว้ได้จนกระทั่งถึงวันหมดอายุบนกล่อง อ้อ วิปครีมที่ละลายแล้วไม่แนะนำให้นำกลับไปแช่แข็งซ้ำนะจ๊ะ Rich Sun Whip สามารถหาซื้อได้ที่ร้านขายอุปกรณ์เบเกอรี่ทั่วประเทศ แมคโครโซนแช่แข็ง หรือว่าสามารถสั่งซื้อกับ Rich ได้โดยตรงผ่านทาง Shopee Lazada และ ไลน์ Official เดี๋ยวป้าแปะลิงก์ไว้ให้ที่แคปชั่นนะ นี่วิปครีมของป้าขึ้นฟูเรียบร้อยแล้วจ้า สีขาวเงา แล้วก็สวย ถ้าใครอยากให้เนื้อครีมเนียนขึ้น สามารถตีต่อด้วยความเร็วต่ำอีกสัก สามสิบ วินาทีเพื่อไล่ฟองอากาศได้นะจ๊ะ นำซันวิปที่ตีเรียบร้อยแล้ว โปะลงไปด้านบนของเนื้อเค้ก แล้วก็ปาดให้ทั่ว ปาดเสร็จแล้วนำไปแช่ตู้เย็นช่องธรรมดาพักไว้ก่อนนะจ๊ะ ถัดมามาทำตัวส้มหน้านิ่มกัน นำแป้งกวนไส้มา สิบแปด กรัม แล้วใส่น้ำลงไป หนึ่งร้อย มิลลิลิตร คนคนคนจนกระทั่งแป้งละลายหมดแล้วพักไว้ก่อน จากนั้นนำหม้อมาหนึ่งใบใส่น้ำตาลทรายลงไป ห้าสิบห้า กรัม น้ำส้มเข้มข้น สี่สิบห้า กรัม น้ำ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิลิตร สีผสมอาหารสีส้มเล็กน้อย นำขึ้นตั้งไฟ ใช้ไฟอ่อนก็ได้ค่ะ คนคนคนจนกระทั่งส่วนผสมเดือดและน้ำตาลทรายละลายหมด เมื่อเดือดแล้วกลับไปที่แป้งกวนไส้ผสมน้ำ ให้เราทำการคนแป้งกวนไส้และน้ำให้เข้ากันอีกหนึ่งครั้งก่อนใช้ จากนั้นค่อยๆเทลงไปในหม้อ โดยในระหว่างที่เทให้คนตลอดเวลานะจ๊ะ ใช้ไฟอ่อนแล้วคนต่อไปเรื่อยๆ จนกระทั่งส่วนผสมข้นแล้วก็เดือดเบาๆ เมื่อเดือดแบบนี้แล้วปิดเตา ใส่น้ำมะนาวลงไปเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชา แล้วก็เนยจืด ยี่สิบ กรัม คนคนคนจนกระทั่งเนยละลายหมด นำซอสที่ได้เทใส่ภาชนะที่ต้องการ จากนั้นคอยคนเป็นระยะระยะจนกระทั่งตัวซอสเย็นสนิท เมื่อซอสเย็นสนิทดีแล้วก็จับราดลงไปบนเค้ก นี่ไม่ได้ใบ้หวยนะคะ เมื่อราดเสร็จแล้วทำการปาดปาดเกลี่ยซอสให้ไหลไปให้ทั่วๆถาด ตัดเค้กเป็นชิ้นขนาดตามต้องการโดยป้าจะใช้ไม้บรรทัดทาบแล้วก็ใช้มีดกรีดแบบนี้ค่ะสำหรับป้านะหนึ่งถาดป้าจะตัดแบ่งเป็นทั้งหมดเก้าชิ้น เมื่อตัดเสร็จแล้วก็ทำการตกแต่งเพิ่มเติมได้ตามชอบเลยนะคะ อันนี้ป้าก็ไปตีซันวิปเพิ่มมาแล้วก็ใส่ถุงบีบ หัวบีบที่ใช้เนี่ยเลือกเอาตามชอบได้เลยจ้า จะใช้เป็น หนึ่ง เอ็ม สอง ดี หรือเบอร์อื่นๆก็ได้ ป้าจะบีบแบบง่ายๆนะคะ จับถุงบีบตั้งตรง แล้วก็ออกแรงบีบนิดนึง แค่นี้เองเห็นไหมเราก็ได้ดอกคมๆสวยๆแล้ว จากนั้นก็ตกแต่งเพิ่มเติมด้วยเยลลี่ ผลไม้สด ผลไม้เชื่อม ดอกไม้กินได้หรืออื่นๆได้ตามชอบเลยนะจ๊ะ สำหรับการตักเค้กออกจากถาดชิ้นแรกจะยากนิดนึงนะคะ ให้ใช้สปาตูล่าหรือว่าที่ตักขนมค่ะ แซะลงไปที่ขอบก่อนแล้วก็ใช้พายสปาตูล่าหรือที่ตักขนมอีกหนึ่งอัน ช่วยประคองขึ้นมาแบบนี้ เมื่อชิ้นแรกขึ้นมาได้ ชิ้นถัดๆไปก็ง่ายแล้วล่ะจ้า ตัวเค้กที่ทำเสร็จแล้วแนะนำให้กินให้หมดวันต่อวันนะคะ เพื่อความอร่อย ต้นทุนวัตถุดิบเนื้อเค้กหนึ่งสูตร ยี่สิบเจ็ดบาทสิบสามสตางค์ ตัวครีมที่ปาดอยู่ตรงกลาง Rich Sun Whip สิบแปด บาท ต้นทุนวัตถุดิบส้มหน้านิ่มหนึ่งสูตร ยี่สิบห้าบาทสี่สิบหกสตางค์ เอาต้นทุนวัตถุดิบในส่วนของเนื้อเค้ก ครีม แล้วก็ส้มหน้านิ่มมารวมกันจะได้อยู่ที่ เจ็ดสิบบาทห้าสิบเก้าสตางค์ หนึ่งสูตรถ้าตัดแบ่งเป็นเก้าชิ้นเหมือนกับป้านะคะ ต้นทุนวัตถุดิบต่อชิ้นจะอยู่ที่ เจ็ดบาทแปดสิบสี่สตางค์ ต้นทุนที่คิดให้เนี่ยยังไม่รวมค่าของตกแต่งต่างๆ ยังไม่รวมกล่องเค้ก ไม่รวมค่าที่ค่าแรง ค่าแก๊ส ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าถุง ค่าจิปาถะอื่นๆนะ สุดท้ายฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ป้าหนึ่งด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีจ้า